ก็วันธรรมดาพิเศษ เที่ยง วันอาทิตย์ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ก็ ผมถ่ายรถไฟฟ้า BTS ตามปกติทุกวันบ่อยมากครับ ก็ที่ใกล้ๆช่วงเที่ยงครับ EMU-A1 หมายเลข 1138 ครับ รถขบวนนี้ไปทางบางหว้าครับ ออกจากในชานชาลาที่ 3 ครับ ก็ ในช่วง คนเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ผมไทยตัวฟ้าก่อนสัปดาห์ผมมาไทย ทุกวันเลยครับ ก็แล้ว กำลังเข้าลิกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention, the next train is for National Stadium.
EMU-A2
Passengers please queue up in the green zone.
1358 ครับ โอ้ป้ายโฆษณาสีม่วงครับ นี่ป้ายโฆษณาใหม่ครับ โอ้มีคนต่างชาติครับ ก็ผมขึ้นรถไฟฟ้ามานี้
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
คนต่างชาติเยอะมากครับ ชาวอังกฤษ ฝรั่งเศส
Attention
อเมริกา
this train is for National Stadium.
ก็ ประเทศอื่นด้วยมีคนต่างชาติครับ ก็วันที่ผมอยู่ครับแต่ ผมอะไรทำงานหลายวันครับแต่ ผมไม่มีนานครับแต่พอนานน้อยครับ เพราะเขา กลับบ้านแล้วที่อยู่ ที่รถซาเล้งครับแต่พระแกให้ผมหยุดยาวครับ แต่ผมไม่มีนานทำครับ กำลังตีโคงครับ ขบวนนี้ไปทางสนามกีฬาแห่งชาติครับ แล้ว สวยงามเลย โอ้เอาทัดด้วยครับ EMU-V1 ก็ไม่ใช่ V2 ครับนี่ V1 ครับ ก็ ที่ผมทำพูดผิดครับ แต่ V2 ไหลเก็บอะไรไกลๆแล้วแต่สแกนเรียบร้อยครับ นี่เป็น V1 ครับ ก็ V2 เป็น5ขบวนครับแต่ V2 5ขบวนครับแต่ V1 ทั้งหมด12ขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
EMU-V1 หมายเลข 1836ครับ
Attention please.
This train is for บางหว้า
แต่รถรุ่นนี้ปีใช้เบอร์การปี หน้าพศ44ครับ2544ใช้เบอร์การครับ เกือบ24ปีแล้วครับ ในรุ่น EMU-V1 มีทั้งหมด12คันครับ ส่วน EMU-V2 ทั้งหมด5ขบวนครับ มาแล้ว กำลังเข้าลิงก์ทำไม่นานเท่าอย่างครับแต่ผมไม่มีนานทำแล้วแต่ ผมไม่มีนาน หยุดหลายหลายวันครับแต่ไม่มีเงินใช้ครับ แต่พอเขากลับบ้านแล้วลุงกับบ้านที่รถซาเล้งครับแต่มีนานแล้วแต่ผมไม่มีนานครับไม่มีเงินใช้ครับ
ในพื้นที่สีเขียว Attention please.
EMU-V3
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1977ครับเฮ้ยไปโฆษณาใหม่ครับ หนังเรื่องอะไรวะ เฮ้ยดูครับ เหมือนไทยเหมือนภาพยนตร์ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
สวยงามเลย
Attention please. This train is for National Stadium.
มาทางก่อน แล้ว มันคือท้ายมัน ไฟโฆษณาใหม่ครับภาพยนตร์ มาแล้ว เฮ้ยมีการ์ตูนด้วยครับ
ใช้คามิโลซานเอ็ม
มีแปลกๆครับ
ใช้คามิโลซานเอ็มใช้ตั้งแต่เบอร์เจ็บคอคามิโลซานเอ็มสกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil 7
เรือ
EMU-A2
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
ก็ ผมไม่มีนานทำครับ แต่คนไกลให้หยุดยาวครับ
The next train is for Passengers please queue up in the purple zone.
ด้วยอีกสิ้น เดือนหนึ่งครับเพราะเขากลับบ้าน ลุงกับป้าที่รถซาเล้งครับ แต่ผมไม่มีน้ำทำครับแต่มีแต่เพื่อนสามคนครับเพื่อนคนนาครับ1470ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานี
แต่เดี๋ยวคนนี้ผมเดี๋ยวผมถ่ายเสื้อผ้าแล้ว
Attention please.
ไป ถ่ายเสื้อผ้าตรงแถวสถานี
This train is for
สะพานตากสินหรือใกล้ๆห้างบางรักนี่ครับ รถจ้างบางรักครับเฮ้ยมิกกี้เมาส์ เฮ้ยมึงไปโฆษณาใหม่ครับ มือซิมมี่ครับ ขอให้เรียกก่อนครับ เดี๋ยว เฮ้ยเมืองกี้เมาส์ครับเมืองใกล้สมบูรณ์ใหม่ครับ เฮ้ยน่าดูนะ EMU-A2 ครับหมายเลข1470ครับ เมื่อกี้เมืองแป้งโฆษณาใหม่ครับเมืองดิกกี้เมาส์ครับ น่าสวยมากครับ ไปแล้ว เดินปลอดภัยด้วย
รถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-B3 เมื่อกี้ไอ้
Attention please.
ติดป้าย โฆษณาปีกี้เมาส์ครับ
The next train is for National Stadium.
EMU-A2 ครับ
Passengers please queue up in the green zone.
1998ครับ นี่โฆษณาเบอร์เนอร์ครับ รูป
โปรดแจ้ง
ก็มีคนต่างชาติครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please.
นี่เจอเพื่อน
This train is for National Stadium.
ผมครับ เพื่อนของ พี่เบียร์ครับ ที่คาบาพอ บอกแล้ว ก็จำนานผมอะไรไทยหลายวันครับ ถ้าผมอยู่ในจุดทัดแต่ผมอะไรทำเหมือนกันครับ ไว้ก่อนผมย้ายบ้านครับ กำลังตีกันครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณ
EMU-A1 ก็ เดี๋ยวใกล้เดือนนี้แล้วครับก็ผมนั่งรถจ่ายน้ำครับ แต่ ในเมืองพอใช้ค่าเงิน เยอะกว่าค่าเงินเยอะ เดี๋ยววันที่20ไป กลับบ้านก่อนครับก็วันที่25ไปหาหมอครับ
ผู้โดยสารโปรด
ก็ค่าไม่พอเดี๋ยวไว้คราวหน้าครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1144 ครับ ที่เป็นป้ายโฆษณา
Attention please.
เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ
This train is for บางหว้า
นี่ติดป้ายโฆษณาใหม่แล้วครับ แล้วก่อนป้ายโฆษณาสีม่วงครับ แต่วันนี้ป้ายโฆษณาใหม่ครับ คนจำชาติบอกพนักงาน กรรมครับ อู้ ข้างบนติดป้ายด้วยครับ ติดไทยก็1143ครับ กำลังเข้าเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ สถานเก็บเงินก่อนก็เลี้ยวนั่งรถ นำเที่ยวครับที่ไปอยุธยาขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่9001ครับ
เข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1115ครับ นี่ไปคือโฆษณาเหมือนเดิมครับแต่ปิดให้ รถไฟฟ้าครับ ของกรุงเทพมหานคร
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ไม่เห็นติดเหมือนกันครับ คือ ติดไฟเหมือนกันครับ ไฟวิ่งติดไฟ เหมือนกันครับ
Attention please.
ติดหมดเลยครับ
This train is for National Stadium.
ปิดประตูเรียบร้อยครับ ครับ
Louis
ก็ผู้โดยสารขึ้น ผู้โดยสารขึ้นไม่ทันครับ คือรอขบวนต่อไปครับ มีขบวนกำลังไปอยู่แต่ผู้โดยสารรอก่อน แต่ผู้โดยสาร ขึ้นไม่ทันครับ รอขบวนต่อไปครับ
ที่มองเห็นและมองไม่เห็นจัดการด้วยสูตรใหม่นีเวียลูมินัสไทอามินอล
กำลังตีโค้งครับ
ไทอามินอลสาร brightening ที่ดีที่สุดใน ช่วยลดเลือนผิวดำได้ถึง 82% นีเวียลูมินัสไทอามินอล
มีคนต่างชาติมา
The next train is for Bang Ma. Passengers please queue up in the purple zone.
EMU-A1 ก็ EMU-A1 มาบ่อยครับ ไปกลับไปกลับด้วยครับ EMU-A2 เหมือนกัน1170ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ผู้โดยสารไป ลง จะลง สยามครับ แต่ขึ้นไม่ทันครับรอขบวนต่อไปครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ผู้โดยสารไปลง สยาม ก็ไทยสมบูรณ์ขอแค่นั้นก่อนครับ โอเคครับ ตรงแม่บ้านมาแล้วครับ แม่บ้านทำความสะอาดครับช่วง